สวัสดีครับ พบกับผมนายปลาทองและช่องปลาทองเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ EP แรกผ่านไปเราก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นมาของตัวละครแต่ละตัวกันแล้วนะครับ แล้วเรามาต่อกันที่ EP 2 ครับ มาติดตามกันว่าเรื่องราวหลังความตายของทุกคนจะเป็นอย่างไร มารับชมกันเลยครับ เปิดเรื่องมาที่หลังจากที่ทุกคนได้ผ่านการลบความทรงจำมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ได้มายืนที่ทางเข้าหน้าโรงเรียนย้อนกลับ แต่ทุกคนก็จำกันไม่ได้ครับ เพราะว่าผ่านการลบความทรงจำของชาติที่แล้วออกไป ถึงแม้ว่าจะลบความทรงจำออกไปแล้ว แต่เหมือนเชฮิวีกับมารีก็ยังรู้สึกเหมือนไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันอยู่ และฮารุก็ได้ปิ๊งกรอีกครั้งครับ และเรานักเรียนก็กำลังจะเดินแถวเข้าโรงเรียนกันพอดี ฮารุหันไปเห็นถึงกับตกใจ ตัดกลับมาที่การปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ครับ ในการปฐมนิเทศตอนหนึ่งบอกว่าในกระเป๋าของนักเรียนทุกคนจะมีใบไม้ที่กรรมการนักเรียนใส่ไว้ให้แล้ว ขอให้ไปตามห้องของแต่ละคนที่เขียนไว้บนใบไม้ ฮารุได้ห้องหมายเลข4ครับ นักเรียนทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไปที่ห้องของตัวเอง เชวีนึกในใจคงพอจะได้คบเพื่อนบ้างสินะ ส่วนมารีคิดว่าทำไมต้องอยู่ห้องเดียวกับยายหน้าหงุดหงิดนี้ด้วยนะ นางเอกฮารุก็ยังเดินหาห้องไม่เจอครับ ห้องเบอร์4และบังเอิญมาเจอกับอาจารย์พอดี อาจารย์บอกห้อง4ห้องของฉันนี่ พร้อมกับแนะนำตัวว่าฉันเป็นอาจารย์ประวัติศาสตร์ และเป็นที่ปรึกษาของห้องเธอด้วย ในที่สุดฮารุก็หาห้องเจอครับ แต่เอาว่ากลายเป็นคนที่มาสายที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เข้าห้องคนสุดท้าย ก็จะถูกเพื่อนๆทุกคนหันมามองกันเป็นตาเดียว แต่เผอิญว่าเพื่อนทุกคนกลับมองว่าฮารุเป็นคนสวยที่สุดซะงั้น ทุกคนต่างพูดถึงฮารุกันอย่างชื่นชม มีทั้งที่อยากจะชวนคุย ฮารุเองก็งงครับ เพราะว่าในโลกก่อนความตายโลกที่เป็นมนุษย์นะครับ ฮารุเป็นคนแบบหน้าตาธรรมดาครับ พอมาโลกหลังความตาย กลายเป็นคนที่สวยสุดซะงั้น จนมารีเห็นถึงก็ต้องบอกว่ายายขี้เหร่นั่นน่ะนะ และฮารุก็ได้ที่นั่งกับมารีนครับ ซึ่งต่อไปจะเป็นรูมเมทกัน และก็ได้เริ่มการเรียนการสอนครับ โดยมีนายกรแอบนั่งหลับอยู่ อาจารย์ก็บอกว่าใครที่หลับในห้องเรียนฉันน่ะ เตรียมตัวตายไว้ได้เลย นายกรตื่นขึ้นมาโดยมีฮารุมองอยู่ข้างหลัง คนหล่อๆเมื่อกี้ก็อยู่ห้อง4ด้วยนี่นา มารีก็ชมอาจารย์ว่าอาจารย์ห้องเรานี่ก็หล่อดีนะ บรรยายนิดหนึ่งครับ มารีเป็นสาวที่ชอบผู้ชายใส่แว่นเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ ส่วนฮารุก็ชอบในกรเขาอีกแล้ว เพราะว่าความหล่อเป็นเหตุครับ อาจจะเรียกได้ว่าความหล่อบางตา ครับ ไม่ว่าจะโลกก่อนความตายโลกหลังความตาย สาวๆฮารุและมารีน ก็ยังคงปิ๊งหนุ่มๆอยู่เสมอ และนี่คือมุกครับ มุกก็เป็นนักเรียนห้อง4ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งต่อไปจะมีบทบาทเกี่ยวพันกับ เหล่าบรรดาตัวละครหลักๆนะครับ ตัดกลับมาที่หลังเลิกเรียน ทุกคนก็มาที่หอพัก ให้นักเรียนหญิงไปทางขวานะ นักเรียนชายไปทางซ้าย แล้วก็มีคนถามขึ้นมาว่าจะจัดห้องกันยังไงล่ะครับ ถามได้ดีนะ ก็เลือกเอาห้องว่างๆกันตามใจเลยแล้วกัน นักเรียนเรียกว่า งั้นก็อย่าเรียกว่าจัดกันเลยดีกว่าครับ ดูเหมือนไม่ได้อะไรคิดอะไรเลยนะนั่นน่ะ ตัดกลับมาที่ฮารุ ตอนนี้ได้อยู่ชั้น4ครับ บรรยากาศก็เปล่าเปลี่ยวสมกับเป็นโรงเรียนย้อนกลับ ในโลกหลังความตายจริงๆ ฮารุก็ได้เดินเลือกห้องเดินหาห้องครับ มาเปิดดูห้องแรกเลยดีไหม เราจะได้รูมเมทแบบไหนนะ ถ้าได้รูมเมทดีๆก็คงจะดีสินะ เปิดมาที่ห้องแรกครับกำลังแดนกันกระจาย ห้องที่2เป็นผีจ๋าเลยครับ ผีผีจริงๆเลยครับ ห้องที่3และมาห้องที่4นะครับ ห้องนี้ขอให้สงบสุขด้วยเถิด ขอร้องล่ะ พอเปิดเข้าไปก็พบกับ สาวสองคนที่ยืนอยู่หน้าโรงเรียนพร้อมกับเธอ ฮารุถึงกับดีใจครับ ได้เจอเพื่อนที่เป็นคนจริงๆแล้ว หมายถึงเป็นวิญญาณมนุษย์นะครับ แต่ว่าเตียงว่างก็มีแค่เตียงนั้นเตียงเดียว ฮารุก็ได้เข้าไปทักทายทุกคนบอกว่าหวัดดี ฉันชื่อคิมฮารุนะ เชวีก็ตอบกลับว่า หวัดดีที่เจอกันเมื่อกี้สินะ ฉันชื่อเคเฮวี เราออกไปสู่บรรยากาศกันเถอะ ทั้งคู่ต่างก็ออกมาเดินสู่บรรยากาศพร้อมกับสำรวจหอพักด้วยครับ โดยมีมารี แอบจ้องเดินตามมา ฮารุถามว่าเธอก็จะไปด้วยเหรอ มารีนตอบว่า แล้วไงยะ ฉันไม่ได้ตามพวกเธอก็แล้วกันแหละ แต่ทั้งหมดก็ได้เดินตามกันไปด้วยกัน มันเป็นบรรยากาศของหอพักยามค่ำคืนครับ มีความกว้างใหญ่และโอ่โถง นี่คงเป็นล็อบบี้แน่ๆเลย สุดยอด ใหญ่มาก เพื่อนๆทุกคนต่างก็มองไปที่สาวๆครับ พร้อมกับส่งสายตา in love มารีสาวมั่นพูดว่านั่นแหละถูกต้องแล้ว ต้องเป็นแบบนั้นแหละ ให้รู้สักบ้างว่าฉันดังขนาดไหน แต่ว่าครับ สาวๆที่หนุ่มสนใจก็คือ คิมอารุครับ ซึ่งเป็นนางฟ้าแห่งโลกหน้ากันเลยทีเดียว มารีถึงกับร้องว่าอะไรกันเนี่ยเจ้านั่นมีรสนิยมแบบนี้เหรอ ที่สุดทางเดินนู่นเขาว่ามีร้านค้า 24 ชั่วโมงด้วยนะ ทุกคนได้เห็นรูปที่แปะอยู่ฝาผนัง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นรูปของใครครับ แต่ทุกคนก็บอกว่า คนเดียวกันหมดเลยเหรอเนี่ย ดูน่าขนลุกชะมัด เหมือนกำลังมองเราอยู่ด้วย หรือว่าคิดเองกันนะ และทุกคนก็ได้มาถึงร้านค้า 24 ชั่วโมงครับ โดยมีคิมอารุสังเกตเห็นเงาอะไรบางอย่าง และก็ได้วิ่งตามออกไปดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร และคิมฮารุก็ได้พบกับเงาปีศาจ จึงได้รีบตะโกนออกมาว่าเชวีออกมานี่สิ ในขณะที่เงาปีศาจกำลังพุ่งเข้าโจมตีคิมฮารุ ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยเธอไว้ ซึ่งเป็นชายใส่ชุดดำพร้อมกับมีปีกที่หัว ในคืนนั้นคิมฮารุถึงกับนอนไม่หลับ นอนนึกถึงเรื่องราว ตั้งแต่เริ่มที่เข้ามาในโรงเรียน ทั้งห้อง ทั้งเพื่อน และผู้ที่มาช่วยเธอไว้ และสุดท้ายก็บอกว่าหล่อซะด้วยสิ เฮวีเห็นอย่างนั้นก็ได้ถามกับคิมฮารุว่าเป็นไรอยู่ นอนไม่หลับเหรอ และมารีนก็ได้ละเมอขึ้นมาครับ ทั้งดิ้นทั้งเสียงดังโหวกเวกจนเช้าวันรุ่งขึ้นครับ คิมฮารุก็มาสายอีกแล้ว เลยโดนอาจารย์ทำโทษให้ทำเวรอาทิตย์นี้ มารีนก็ได้หันมาเยาะเย้ยคิมฮารุ โดยที่ไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่คิมฮารุนอนตื่นสายมาสายนั้น เป็นเพราะตัวเองนอนละเมอเสียงดังครับทำคนอื่นนอนไม่หลับ ต่อไปเป็นชั่วโมงจริยธรรมครับ อาจารย์ก็ได้เข้ามาพร้อมกับปมด้ายแดง และได้แนะนำกับตัวเองว่า ครูจะมาสอนวิชาจริยธรรมนะ ชื่อโอจายุนนะ ด้วยการให้การบ้านนักเรียน แก้ไหมที่พันกันเป็นก้อนครับ การแก้ไหมที่พันกันเป็นก้อน คือภารกิจใหญ่ที่สุดสำหรับเทอมนี้เลยนะ คนต่างก็ได้ไหมเป็นของตัวเองคนละก้อนครับ มีนักเรียนสงสัยถามขึ้นมาว่าอาจารย์ครับ วิชางานบ้านก็ไม่ใช่ ทำไมถึงให้ใช้ไหมพรมล่ะครับ มันเกี่ยวกับการบรรลุยังไง อาจารย์ได้ตอบว่าภารกิจนี้น่ะอาจเป็นกุญแจให้รู้ถึงชาติก่อนของเธอก็ได้นะ ไม่สงสัยเหรอว่าทำไมแต่ละคนถึงได้ ใยไหมใหญ่เล็กไม่เท่ากัน ลองฝึกความอดทนจากการแก้ปมดูสิ ถ้างั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ฮารุก็ได้เข้าไปช่วยกรแกะไหม และมุกก็เดินผ่านมาพอดี พร้อมกับบ่นพึมพำว่าลุงลังเป็นบ้าเลยฮารุก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยเจ้าหมอนี่ เสียดายความหล่อหมด ตัดกลับมาที่อีกาที่เป็นมือขวาของท่านยมครับ ได้เฝ้าประจำสังเกตการอยู่ที่หน้าโรงเรียน และก็ได้พบเห็นกับเงาปีศาจ ที่กำลังจะพุ่งเข้าไปโจมตีนักเรียน อีกาก็เลยพุ่งเข้ามาหมายจะขวาง แต่เงาปีศาจนั้นรู้ตัวได้หลบหนีไปได้ครับ และนักเรียนก็ได้เลิกเรียนเดินออกมาทางนั้นพอดี อีกาก็เลยบอกว่านี่อาจารย์พาเด็กๆหนีไปด่วนเลย อาจารย์ถึงได้นึกขึ้นมาว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรกัน อีกาพูดขึ้นมาทีครับ สถานการณ์ที่9ด่วน และเงาดำก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายทุกคน และพุ่งตรงมายังฮารุครับ แต่มีนายกรได้เข้าไปช่วยฮารุไว้ อาจารย์ได้ประกาศว่าให้ทุกคนรีบหนีไปทางบันได มุกก็เลยบอกว่าให้ทุกคนมาทางนี้ และอีกามือขวาของท่านยม ก็ได้พุ่งเข้ามาจัดการกับเงาปีศาจ และถามขึ้นว่าพวกแกหนีออกมาจากนรกได้ยังไง แต่เงาปีศาจนั้นก็ได้สลายหายไปแล้วครับ ตัดกลับมาที่ห้องเรียนครับ นักเรียนต่างก็ซุบซิบนินทากันถึงเรื่องผีดำที่ปรากฏตัวที่ทางเดินนะครับ โดยคิมฮารุก็ยังนั่งฟังอยู่ นักเรียนพูดว่าเขาว่าที่นี่เดิมทีเป็นลานประหารนะ อาจารย์เข้ามาพอดีครับ และบอกว่าเรื่องเมื่อวานโรงเรียนจะจัดการให้เรียบร้อยเอง เป็นห่วงเรื่องสอบควิซพรุ่งนี้ดีกว่า ตัดกลับมาที่ชั่วโมงพละครับ อาจารย์พละก็ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำ และบอกว่านี่คือชั่วโมงพละนะทุกคน และบอกว่า ชั่วโมงแรกจะสอบสมรรถภาพ เปลี่ยนเป็นชุดพละได้ อาจารย์ก็ได้เริ่มต้นด้วยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนักเรียนทุกคน ถ้าวิญญาณทุกดวงอยากคืนชีพหรือบรรลุ ก็ต้องลดน้ำหนักให้ได้ต่ำกว่า 21 กรัม 21 กรัมคือน้ำหนักของวิญญาณนะครับ ซึ่งจากที่กรโดนเงาดำโจมตี แผลของกรก็ได้กลายเป็นสีดำครับ อาจารย์พละก็ตัดบทเข้ามาแล้ว พูดขึ้นว่า แผลแค่นี้แค่น้ำลายถุยเดียวก็จบแล้ว แล้วก็แปะน้ำลายเข้าไปที่แขนกร โดยคิมฮารุได้ทำเวรห้องครับ เนื่องจากที่คิมฮารุมาสายเมื่อตอนเช้า นายกรก็ได้เข้ามาช่วยคิมฮารุ ทำเวรด้วยครับ และมารีก็ได้ยินนักเรียนนินทาคิมฮารุครับบอกคิมฮารุนี่แย่ชะมัดเลยเนาะ มั่นหน้าจนอ่อยไปทั่ว ยิ่งดูก็ยิ่งน่าเบื่อ มารีกับเลือดขึ้นหน้าครับ ตะโกนออกมาว่าน้อยแน่อยู่ต่อหน้าแล้วไม่กล้าพูด ลับหลังแล้วมานินทา พร้อมกับด่ากราดและไล่พวกนั้นไปไม่ให้มาแอบดูคิมฮารุ โดยเชฮวีก็คิดว่ามารีนี่เหมือนจะดีกว่าที่คิดนะเนี่ย แต่โรงเรียนก็ประกาศให้นักเรียนทุกคนมารับพัสดุ พัสดุนั้นก็คือของที่ ญาติๆทำบุญอุทิศมาให้หลังจากที่เหล่านักเรียนเสียชีวิตมาแล้วนะครับ มีของคิมฮารุของเป็นพเนินเลยครับ และมุก เหมือนจะได้งัวมาเต็มๆเลย เต็มตัวเลยทีเดียว มุกได้อุ้มงัวตัวนั้นออกไป โดยเหล่าบรรดาสาวๆได้แอบสงสัยกันว่าทางนั้นไม่ใช่ทางกลับหอนี่นาจะไปไหนกันน่ะ ก็ได้เห็นอาจารย์ประจำชั้นกับมุกกอดคอกันเดินมาที่ห้องพักอาจารย์ และได้รู้ว่า มุกอาศัยอยู่กับอาจารย์นะครับ เมื่อทั้งคู่เปิดเข้ามาในห้อง มุกถึงกับได้พูดขึ้นว่าแค่วันนี้วันเดียวรกได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย อาจารย์บอกเอาน่าทำกับข้าวกินกันดีกว่า อยากอดตายกันเหรอ แต่ทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดพร้อมกับทำอาหาร และในคืนนั้นก็เกิดฝนตกขึ้นมาครับ มีฟ้าร้องฟ้าผ่าอาจารย์ได้ตกใจตื่นขึ้นมา และได้พบกับมังกรสีขาวอยู่ตรงหน้า มังกรสีขาวตรงหน้าอาจารย์ ได้ใช้หางของตนไปสะกิดอาจารย์ และเปิดไฟ มังกรตัวนั้นพูดขึ้นว่าไหนว่าฝนจะไม่ตกไงล่ะครับ พยากรณ์อากาศนี่นะจะชาตินี้หรือชาติหน้าเชื่อไม่ได้จริงๆ ขอเสริมหน่อยครับ มังกรตัวนั้นก็คือมุกนั่นเองครับ เมื่อฝนตกมุกจะกลายร่างกายเป็นมังกร ตัดกลับมาที่สาวๆครับ ก็ยังสงสัยว่าทำไมมุกถึงได้อยู่ห้องพักอาจารย์ได้ ก็คิดกันไปต่างๆนานาครับ หรือว่าอาจจะเป็น เมื่อครบกำหนดจ่ายแล้วยังไม่มีตังค์จ่ายอีก งั้นก็ช่วยไม่ได้ นายมาทำกับข้าวฉันกินแล้วกัน เป็นเวลา3 ปีเลยนะ มารีได้เสริมขึ้นมาว่าไม่ใช่ละมั้ง ไม่เห็นพัสดุที่ได้รับเหรอ คงไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆ หรือว่าจริงๆแล้วมุกอาจจะเป็นลูกชายอาจารย์น่ะ มารียังได้ตัดบทขึ้นมาอีกครับ ไม่เห็นเหมือนกันเลยสักนิด แต่ที่แน่รู้สึกเหมือนถูกจับผิดอยู่เลย แค่มองก็โดนแล้วไม่ใช่เหรอ สรุปว่าที่ปรึกษาเราเหมือนกับว่าจะเป็นอะไรบางอย่าง มารีนบอก dark นะสิ เฮวีบอกหล่อนะสิ มารีนบอก dark อะไรที่ไหนเขาเรียกว่าขึมอย่าไม่รู้จักเสน่ห์ของหนุ่มแว่นละสิ มารีนเสริมว่า นี่แว่นน่ะ ต้องหล่อจริงๆ ถึงจะใส่กันต่างหากนะ ในขณะที่ KAV ก็นั่งอ่านหนังสือทำการบ้านอยู่ครับ ตอนนี้เป็นชั่วโมงการเลือกหัวหน้าห้องครับ เพื่อนๆก็เสนอว่า มุกที่ช่วยเหลือเพื่อนๆหนีได้ในสถานการณ์วิกฤตเมื่อเร็วๆนี้สมควรจะเป็นหัวหน้าห้องนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครคัดค้าน อาจารย์ก็บอกนั่นนะสิ ถ้าไม่มีใครคัดค้านนะ ถ้างั้นมุกก็ได้เป็นหัวหน้าห้องอย่างเป็นเอกฉันท์ ทั้งที่ในกรคิดว่าไม่คิดถึงคนที่ช่วยขวางไว้บ้างเลยนะ ฮารุเลยคิดว่า ถ้ากรเป็นหัวหน้าห้องต้องเท่แน่เลย เอาละวันนี้เราจะมาสอบควิซกันอย่างที่ว่ากันเอาไว้ เก็บสมุดดินสอปากกาไปให้หมด แล้วทุกคนก็สอบกันครับ และอาจารย์รีบยกแก้วแคปซูลขึ้นมาและบอกว่านี่คือแคปซูลความทรงจำนะ ซึ่งจะมีความทรงจำบางส่วนของชาติที่แล้วของเธอบรรจุอยู่ ครูจะให้มันกับคนที่สอบควิซครั้งนี้ได้คะแนนดี ซึ่งก็คือเคเฮวีกับมารีนั่นเองครับ เคเฮวี ได้ความทรงจำกลับคืนมาบางส่วน ต่อไปอาจารย์ก็ให้งานครับ เป็นงานกลุ่มที่จะต้องค้นคว้าด้วยกันตลอด1ปี โดยให้พวกนักเรียนค้นคว้าชีวประวัติของบุคคลสำคัญ และก็ให้ตระหนักถึงชีวิตหลังความตายให้มากๆ และทั้ง4คนก็ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน คิมมารุก็ได้สงสัยว่า เอ๊ะ วงเล็บอนั้นมันคืออะไรนะ ซึ่งต่อไปจะมีการเฉลยใน EP ต่อไปนะครับ กลุ่มของฮารุได้การศึกษาค้นคว้าชีวประวัติของยมบาลคนที่5ครับ และอาจารย์บอกว่าให้ไปหาดูทางทิศเหนือของห้องสมุด และยังแถมว่าอาจจะหาง่ายกว่าที่คิดไว้อีกด้วย ซึ่งก็ไม่ยากจริงๆครับ เพราะมันใหญ่มาก โดยที่ทุกคนตอนก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อจะพลิกหน้าหนังสือเล่มนั้น ตัดกลับมาที่หน้าโรงเรียนย้อนกลับครับ มีรถคันหนึ่งมาจอด มือขวาของท่านยมบาลถึงก็ออกมาต้อนรับ ผู้ที่ลงมาจากรถคือท่านยมนั่นเองครับ และได้เรียกประชุมพร้อมกล่าวว่าได้ยินว่ามีวิญญาณหนีออกจากนรกมาอยู่แถวโรงเรียนนี้เหรอ โจมตีนักเรียนที่บาดเจ็บปลอดภัยดีหรือเปล่า โชคดีที่อาจารย์เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยรักษาไว้จนปลอดภัยดีครับ อย่างนี้นี่เองจัดการวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังหาสาเหตุที่หนีออกมาไม่ได้ เลยเกรงว่าอาจจะหนีออกมาอีกก็เป็นได้ คงต้องมาดูที่เจ้านั่นซะแล้วมันหนีออกมาได้ยังไง ผมได้ตรงมาที่รูปภาพของยมบาล และข้างหลังรูปนั้นก็เป็นประตูลับครับ และประตูลับนั้นก็ พาท่านยมและอาจารย์ลงไปยังชั้น ข้างล่างครับ เมื่อมาถึง ซึ่งก็เป็นนรกนั่นเอง ท่านยมบาลก็ได้ตรวจสอบและบอกว่าประหลาดจริง ที่ที่วิญญาณนรกสามารถหนีออกมาได้ตามลำพังจากกระจกอันแข็งแกร่งนี้โดยไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ ไม่มีสิ่งผิดปกติอื่นแล้วเหรอ ซึ่งมือขวาของท่านยมก็ได้กล่าวว่าไม่มีสิ่งผิดปกติอื่นครับ ตัดกลับมาที่เหล่านักเรียน เป็นช่วงที่ใกล้จะถึงเทศกาลวันพระจันทร์สีแดงครับ เป็นเทศกาลประจำปี เหล่าสัตว์นรกและดวงวิญญาณทั้งหมดจะออกมาขอพรให้ได้คืนชีพหรือบรรลุกับท้องฟ้าสีแดง และจะมีสุนัขไฟปรากฏตัวขึ้นมาบังดวงจันทร์เพื่อให้ คำขอที่ขอนั้นบรรลุไม่มีอุปสรรคมาขัดขวาง เมื่อท่านยมบาลขึ้นมาก็กล่าวว่า ใกล้ถึงเทศกาลนั้นแล้ว ฉันรู้ว่าเธอกังวลเรื่องอะไรสังหารไปหนึ่งแล้ว เมื่อเหล่าวิญญาณนรกนั้นได้ยินคงไม่กล้าโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว และก็ได้กล่าวถึงมุกจำได้ใช่ไหมครับ คงไม่มีปัญหาอะไรระหว่างอยู่กับผมแน่ๆ ท่านยมก็ได้กล่าวว่าเฝ้าดูให้ดีล่ะ อย่าให้เหมือนกับเด็กคนนั้น แล้วก็ตัดกลับมาที่เหล่านักเรียนครับ ซึ่งใกล้จะถึงวันเทศกาล ชมรมต่างๆก็เริ่มเตรียมงานเริ่มหา สมาชิกเข้าชมรมกันครับ ซึ่งก็มีชมรมมากมายครับ ทั้งหมดทั้งมวลต่างก็เดินดูชม ได้รับตัวทั้งสองคนเข้ามาในชมรม ส่วนกร ก็ไปเจอกับชมรมถ่ายรูปเข้า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่กรชอบพอดีครับ ในเมื่อสมัยชาติก่อน ตัดมาที่ด้านคิมฮารุ มองเห็นหนุ่มกรเข้าชมรมถ่ายภาพ ก็เลย วางแผนใกล้ชิดหนุ่มๆอีกแล้วครับฮารุ และเรื่องราวเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมได้ใน EP หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และสามารถรับชม EP อื่นๆได้สามารถคลิกได้ที่รูปได้เลยนะครับ เครดิตอ่านมังงะไลน์เว็บตูนนะครับ และ EP อื่นๆสามารถรับชมได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือผมได้ใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ